แล้วก็เฮ็ดให้เฮือเนาะที่จอดอยู่นั่นก็ได้จมเนาะ ถึกด้วยกระแสลมพัดแฮงเนาะ เฮ็ดให้คลื่นน้ำมันตีสูงเนาะ ตีแฮง อาจจะเฮ็ดให้เฮือนั้นมีการล่มจมได้เนาะ ตามที่ทุกคนได้เห็นในภาพนี้เนาะ
ต้นไม้ล้มทับหัว
สบายดี สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกๆคนนะ เข้าสู่ช่องบ่าวเมืองหลวง ก็ถือว่ากลับมาพบกับกูเช่นเคยเนาะ อัปเดตข้อมูลข่าวสาร บ่ว่าจะเป็นทางฝั่ง Thai แล้วก็ฝั่งลาว มาให้กับทุกๆคนนั้นได้รับรู้แล้วก็ได้รับฟังกันเนาะ เบื้องต้นเข้ามาติดตามรับชมช่องของโกด ก็อย่าลืมเนาะ ในการให้กำลังใจโดยการกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่างๆที่ช่องบ่าวเมืองหลวง แล้วก็หากว่ามักคลิปภายในช่อง ก็ฝากทุกคนกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อเนาะ เอาล่ะ สำหรับตอนนี้ทุกคน บอกเลยว่าโกดก็มีหนึ่งในเหตุการณ์ที่หากะเกิดขึ้นสดๆร้อนๆกันเลยอยู่ที่หลวงพระบางนั่นเองนะทุกคน ซึ่งว่าในมื้อวานนี้นี่ บอกเลยว่าหลวงพระบางเนี่ย โอ้ เจอศึกหนักเนาะ เพราะว่าเจอทางพายุเนาะ ได้พัดเข้ามาหลวงพระบาง ถือว่าหนักอยู่พอสมควร ซึ่งในทุกๆปีเนาะ หลวงพระบางก็มักจะเจอทางปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ โดยเฉพาะก็แม่นเว้าเรื่องพายุลมแฮงฝนตกเนาะ ทุกๆปีอยู่ในช่วงฤดูร้อนเนาะ เทื่อที่ว่าก็คือเป็นพายุฤดูร้อนเนาะ ที่พัดเข้ามาหลวงพระบาง แต่ว่าปีนี้ก็เป็นอีกตึมปีหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่พอสมควรเนาะ นอกจากอยู่ในภายในเทศบาลหลวงพระบางแล้ว ก็เฮ็ดให้บรรดาเมืองที่อยู่อ้อมข้างหลวงพระบางก็ได้รับความเสียหายอยู่พอสมควรเนาะ โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมื้อวานนี้วันที่ 22 มีนา 2024 ที่ผ่านมาเนาะทุกคนเนาะ ก็คือว่าได้มีพายุลมแฮงพร้อมทั้งฝนตกหนักอยู่พอสมควรเนาะ ได้พัดถาโถมเข้ามาที่เทศบาลนครหลวงพระบางเนาะ ซึ่งว่าเหตุการณ์เริ่มตั้งแต่เวลา 14 โมง 30 นาทีเนาะ ก็ปรากฏว่าได้มีฟ้าลมฝนตกลงมาแฮงอยู่พอสมควรเนาะ ก็ได้เฮ็ดให้หลายๆส่วนอยู่ที่หลวงพระบาง หลายจุดหลวงพระบางก็ได้รับความเสียหาย แล้วก็ได้รับผลกระทบกันอยู่พอสมควรเนาะ ซึ่งในจุดหนึ่งที่เห็นว่าได้รับความเสียหายเนาะ จากพายุลมแฮงในมื้อวานนี้ นั่นก็คือจะเป็นหลังคาเนาะ อารามวัดต่างๆนะ อยู่ที่หลวงพระบางเนาะ ส่วนหนึ่งก็แม่นจะอยู่ที่หอสลดเนาะ อยู่ที่วัดสิงห์ทองหลวงพระบางนี่ หมายความว่าตามที่ทุกคนได้เห็นอยู่ในรูปปัจจุบันนี้ก็คือดินขอเนาะ ที่มุงอารามหั้นก็ถือว่าได้ถูกพัดเนาะ ตกลงพื้นหลายพอสมควรเนาะ เฮาจะสังเกตเห็นก็ถือว่าจะเป็นป่อง ถือว่าดินขอถูกพัดเนาะ เพราะว่าวันนี้บอกเลยว่า โอ้ย ลมแฮงนะทุกคนเนาะ ซึ่งกะเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หลายๆคนก็บ่คิดว่ามันจะแฮงขนาดนี้เนาะ <laughs> ก็พัดเข้ามาแล้วนี่ก็ โอ้ เฮ็ดให้หลายๆเนาะ วัดอยู่ที่หลวงพระบางก็ได้รับความเสียหาย แล้วก็นอกจากที่ว่าจะมี อยู่ที่วัดเชียงทองแล้วนะทุกคนเห็นเนาะนี่นอกจากที่มีอยู่ในหอสลดแล้วนี่ก็บรรดา หลังคาวัดเชียงทองเนาะเนี่ยคือเฮาจะเห็นเนาะก็ถือว่า ถูกลมพัดดินข้อนี้กระจุนกระจายนะตกลงมา ลงพื้นนี่ก็หลายอันอยู่พอสมควรเนาะก็ต้องเดือดร้อนทาง พ่อแม่ประชาชนอยู่ในเขตใกล้นั้นแล้วก็ทาง บรรดาพระภิกขุสงฆ์สามเณรเนาะก็ต้องฮีบฟ้าวกัน ซ่อมแปลงเนื่องจากว่าก็ย้านฝนตกลงมาอีกตึมครั้งหนึ่งนั่นเองเนาะทุกคน แล้วก็นอกจากวัดเชียงทองแล้วก็จะมีอยู่ที่ วัดศรีพุทธบาทเนาะวัดศรีพุทธบาทนี่ถือว่าเป็นอีกตึมหนึ่งวัดที่ อยู่บ่อนทางขึ้นพระธาตุภูสีอีกตึมจุดหนึ่งเนาะทุกคนเนาะวัดศรีพุทธบาทเป็นหนึ่งในวัดที่มีรูปร่างลักษณะ คล้ายๆเป็นวัด ทรง Thai นะทุกคนเนาะซึ่งได้ถูกผลกระทบนะจากพายุในครั้งนี้ก็คือความเสียหายนั้นก็คือจะ มาจากง่าไม้เนาะกิ่งไม้เนาะได้ หักทับ ลงใส่กับทางยอดของธาตุเนาะที่ตั้งอยู่ในวัดนั้นก็ได้เฮ็ดให้ ยอดโซฟาที่ อยู่ยอดธาตุนั้นได้หักนะทุกคนเนี่ยทุกคนเห็นเนาะได้หักแตกนะ แล้วก็เฮ็ดให้ บรรดา วัดอื่นๆอยู่ที่เทศบาลหลวงพระบางเนาะอย่างเช่นนี่ก็คือจะเป็นวัดป่าไผ่เนี่ยวัดป่าไผ่นี่ก็ถือว่า ทางเจ้าอาวาสเนาะทางสามเณรต่างๆนี่ก็ต้อง ให้พร้อมพากันมาอนามัยเนาะตามเห็นนี่ก็ถือว่าจะเป็นต้นไม้เนาะ เป็นต้นดอกไม้นะต้นดอกเจียที่เพิ่นปลูกเนาะประดับประดาตามแคมวัดต่างๆนี่ถูกลมพัดก็เฮ็ดให้มันหักเนาะ มากีดทางสัญจร เนี่ยทุกคนแล้วก็บางบ่อนนี่ความเสียหายเนาะก็คือจะเห็นเนาะ บางคนนี่ก็ได้จอดรถเนาะไว้แคมทางแล้วคิดว่าปลอดภัยแล้วแต่ก็ยังบ่ปลอดภัยนะทุกคนเนาะเพราะว่า ต้นไม้เนาะได้หัก ล้มลงมาเนาะทับเอากับรถนะทุกคนตามที่เห็นเนาะ กับบรรดาพ่อแม่ประชาชนชาวหลวงพระบางที่ได้จอดไว้ณจุดนั้นเนาะเฮ็ดให้ได้รับความเสียหายพอสมควรเนาะ หลายจุดอยู่ที่นครหลวงพระบางโดยเฉพาะก็แม่นจะเป็นต้นมะม่วงเนาะ เป็นต้นมะม่วงที่บรรดาประชาชนได้มีการปลูกไว้ที่ หน้าบ้านของตัวเองบ่หรือว่าเป็นแคมทางจังซี่เนาะก็ได้เฮ็ดให้กิ่งมันหักทับลงมา แล้วก็เฮ็ดให้หลายๆจุดหลวงพระบางเนี่ยอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นอยู่ที่ส่วนอยู่ที่ขัวเก่าเนาะอยู่ที่ขัวเหล็กเก่าหลวงพระบางคือบางท่านอาจจะเคยได้มาหลวงพระบางเนาะ มาหลวงพระบางก็จะมีจุดนึงที่ว่าเป็น เอกลักษณ์เลยก็คือจะเป็นขัวเหล็กเก่าขัวเหล็กเก่าเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเฮ็ดให้มีต้นไม้ แล้วก็มีทั้งต้นพร้าวพร้อมเนาะที่อยู่ในบริเวณนั้นได้หักล้มลงมา ขวางทางสัญจร ของประชาชนในช่วงนั้นก็ถือว่าเฮ็ดให้เส้นทางอันอัมพาตชั่วคราวเนาะบ่สามารถที่จะเดินทางหรือว่าขี่รถเข้าไปในขัวเก่านี้ได้นั่นเองนะทุกคนแล้วก็จนเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ได้ออกมาเคลียร์ ແລ້ວກໍນອກຈາກນັ້ນ ນອກຈາກຈະມີຕົ້ນໄມ້ຫັກລົ້ມແລ້ວເນາະ ກໍຖືວ່າເຮັດໃຫ້ມີເຮືອຂອງປະຊາຊົນເນາະ ຊາວຫຼວງພະບາງເນາະ ທີ່ໄດ້ຈອດຢູ່ບໍລິເວນແຖວແຄມຂອງຫັ້ນນະ ກໍຄືມື້ວານນີ້ ກໍຕามที่ກູດໄດ້ບອກເນາະ ກໍຄືຟ້າລົມແຮງຢູ່ພໍສົมຄວນນະທຸກຄົນເນາະ ລົມແຮງຫຼາຍ ມື້ວານນີ້ຍອມຮັບເລີຍວ່າເປັນລົມແຮງຫຼາຍ ແລ້ວກໍເຮັດໃຫ້ເຮືອເນາະທີ່ຈອດຢູ່ນັ້ນກໍໄດ້ຈົມເນາະ ຖືກດ້ວຍກະແສລົມພັດແຮງເນາະ ເฮ็ดให้คลื่นน้ำมันตีสูงเนาะ ตีแฮง อาจจะเฮ็ดให้เฮือนั้นมีการล่มจมได้เนาะ ตามที่ทุกคนได้เห็นในภาพนี้เนาะ หมายความว่าบ่มีเฉพาะแต่ต้นไม้หักล้ม แต่มีเฮือจมอีกด้วยเนาะ อันนี้ถือว่าอยู่ในสะพานหลวงพระบาง แล้วก็นอกจากนั้นก็ได้เฮ็ดให้มีเสาไฟฟ้าเนาะ บ่เป็นเสาไฟฟ้า เป็นเสาเกี่ยวกับสัญญาณอินเทอร์เน็ต สายสัญญาณอินเทอร์เน็ตต่างๆเนาะ ของเครือข่ายต่างๆอยู่ที่หลวงพระบางนี่ก็ได้หักล้มนะ ก็มีหลายๆจุดนี่ก็ในช่วงนั้นก็อินเทอร์เน็ตก็ใช้บ่ได้ในระยะหนึ่ง แล้วก็มีไฟดับเนาะ ไฟมอดในช่วงระยะหนึ่ง เนื่องจากว่าต้นไม้ได้หักทับเส้นไฟ สายไฟนั่นเองนะทุกคนเนาะ ก็ได้ว่าเฮ็ดให้ไฟดับเนาะ แต่ก่อนที่จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ที่หลวงพระบางในมื้อวานนี้เนาะ ก็ได้มีลมพัดแฮงเนาะ เข้าที่แขวงอุดมไซก่อนเนาะ ในตอนบ่ายเนาะ เมื่อเวลาประมาณ 11 โมง ก็เฮ็ดให้อยู่ทางแขวงอุดมไซก็ได้รับความเสียหายพอสมควรนะทุกคนเนาะ หลังจากที่ว่าพัดถล่มอยู่ที่แขวงอุดมไซกันแล้วๆเนาะ ทุกคนตามที่เห็นเนี่ย มีทางเฮือนประชาชนล้มเป่เพ มีเสาไฟหัก โอ้ ถือว่าทางอุดมไซก็หนักพอสมควรเนาะ เต็นท์ เป็นเต็นท์ขายเครื่องเนาะ ของบรรดาแม่ค้าชาวขายนี่ก็ถือว่าล้มหลายเต็นท์อยู่พอสมควรเนาะ หรือว่าถูกรื้อหลายเต็นท์อยู่พอสมควร หลังจากที่พัดอยู่อุดมไซแล้วก็เข้ามาพัดอยู่ที่หลวงพระบางต่อ อันนี้เนาะทุกคนเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นพายุในช่วงฤดูแล้งเนาะ ทางฝั่งไทยเด้เป็นจั่งใดกันแด่ในมื้อวานนี้เนาะ วันที่ 22 ที่ผ่านมาเนี่ยเนาะ อยู่ทางภาคใต้ของไทยเนาะ เจอพายุลมแฮงคือกันหรือบ่ หรือว่ามีแต่ฝนตกจั่งใด ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เด้อเนาะทุกๆคน เอาล่ะ ซึ่งว่ากูดเองก็จะพาให้ทุกๆคนเนาะไปเบิ่งภาพ หรือว่าไปเบิ่งวิดีโอเนาะ ในบางส่วนที่ว่าได้เกิดพายุลมแฮงเนาะ ที่เกิดขึ้นอยู่ที่หลวงพระบางเนาะ เดี๋ยวพาเฮาไปเบิ่งพร้อมกันเลย ไป
เสาไฟหักต้นกล้วยเด้อ
เรื่องเหลือแล้วเลยเรื่องแล้ว
พวกเก่า พวกเก่า ส้นพวกเก่าไปบ่ได้แล้วเด้อ ต้นไม้ ต้นไม้ล้มทับขัว
นั่นแหละทุกคน ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศเนาะ ที่เหตุการณ์มีฝนตกเนาะ พายุลมแฮงเข้ามาถล่มหลวงพระบางก็ว่าแม่นนะ มื้อวานนี้ในวันที่ 22 มีนา 2024 ในช่วงเวลาประมาณ 14 โมง 30 นาทีเนาะ ได้เกิดเหตุมีพายุพัดเข้ามาหลวงพระบาง ก็ได้สร้างความเสียหายอยู่ภายในเทศบาลหลวงพระบางอยู่พอสมควรเนาะทุกๆคนเนาะ โดยเฉพาะก็แม่นบรรดากิ่งไม้ต้นไม้หัก แล้วก็บรรดาวัดวาอารามต่างๆ ก็ได้รับผลกระทบเสียหายไปหลายๆจุดอยู่พอสมควรเนาะ จั่งใดก็แล้วแต่ในช่วงนี้เนาะ ก็เป็นช่วงที่เฮาต้องได้ระมัดระวังเนาะ นอกจากที่ว่าอากาศจะร้อนแล้วก็ยังมักจะเกิดมีพายุฤดูร้อนนี่เข้ามาเนาะ บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทย ก็ให้ติดตามเบิ่งเนาะ โดยเฉพาะก็แม่นไผที่มีต้นไม้ใหญ่อยู่กับบริเวณใกล้สิ่งปลูกสร้างเฮือนซานบ้านช่องของตนเองจั่งซี้ ก็หากว่ามีเวลามีโอกาสก็ขึ้นไปตัดไปหานกิ่งไม้ หรือว่าท่อนไม้ที่มันจะเสี่ยงเนาะต่อการหักลงมาทับกับสิ่งปลูกสร้างอาคารของพวกเฮาเนาะ ดังนั้นก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเนาะ ฝากมาทุกๆคนกันแล้วกันเนาะ เอาละ สำหรับในเทื่อนี้กูเองก็ขอลาไปก่อนเนาะ ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเมืองหลวงฮงกุดเนาะ ก็อย่าลืมที่จะกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่างๆที่ช่องบ่าวเมืองหลวง แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กูเด้อเนาะ หากว่าถูกใจเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สบายดี สวัสดีครับ